นี้จะพาทุกท่านนะคะ มาเด็ดดอกของกะเพรานะคะ การเด็ดดอกกะเพรานะคะ จะช่วยให้กะเพราแตกยอดใหม่ได้ดีค่ะ และทำให้ต้นไม่โทรมนะคะ กะเพราจะแตกเป็นทรงพุ่มค่ะ ต้นสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ถ้าไม่เด็ดดอกออกนะคะ สารอาหารในลำต้นนะคะ จะมาบำรุงดอกค่ะ เพื่อจะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะ แต่แอดมินนะคะ จะปลูกเพื่อใช้ทำอาหารนะคะ จะไม่ได้ใช้เมล็ดในการปลูกต่อค่ะ แอดมินจะทำการเด็ดดอกออกนะคะ จะได้มีกะเพราเก็บกินนานๆค่ะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บกินได้นานหลายเดือนค่ะ ตัดแต่งบ่อยๆนะคะ กะเพราเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเมนูกะเพรานะคะ เป็นเมนูยอดฮิตค่ะ สามารถทานได้เกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็มีกลิ่นหอมของกะเพราค่ะเราจะรดน้ำนะคะ ตอนที่หน้าดินแห้งค่ะ กะเพราจะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะกะเพราถือว่าเป็นผักสวนครัวที่มีการใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อจะได้ผลผลิตที่เพียงพอต่อตลาดค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แอดมินแนะนำให้ปลูกกะเพราทานเองและก็ปรุงอาหารทานเองค่ะ กะเพรานะคะ นอกจากจะทำผัดกะเพราแล้วนะคะ ยังสามารถทำเมนูต่างๆได้อีกค่ะ ใส่ในต้มยำนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ กลิ่นของกะเพราทำให้สดชื่นค่ะ หลังจากที่เราเด็ดนะคะ ไม่นานนะคะกะเพราก็จะแตกยอดใหม่ออกมาค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ทำให้กะเพรานะคะ สามารถเก็บกินได้นานๆ ต้นไม่โทรมแตกพุ่มสวยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ